ເປີດພາບມາຢູ່ພີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກ່ອນອື່ນກໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີ FC ທັງພາຍໃນ ແລະກໍຕ່າງປະເທດ ຍິນດີເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວພອນຊາແນວອີກໜຶ່ງຄັ້ງ. ມື້ນີ້ກໍ ນີ້ພີ່ນ້ອງ กุ้งเต้นเด้อพี่น้องเด้อ คะเลคะเลเด้อจักหน่อยนี่ก็ ป๊า ถ้าตาย ไปเบิ่งเด้อจักหน่อยเด้อ ไปกินนำกันทั้งแมงทั้งหยังอันนี้ มีแมงมีหยังพร้อม กุ้งพร้อม ก็สดๆ ใหม่ๆ ฮ้อนๆ ขึ้นมาแต่หนองหว่างยานี่พี่น้อง
กลัวเป็นแน่
บ่ได้ดูดเด้มื้อนี้ แบบขะแยงช้อนเนาะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายเลยตอนนั้นก็ ขึ้นมาถ่ายเอาบาดเดียวพี้แหละ พี่น้อง โคเลโคเลเลยพี่น้อง เอาผักลงบาด ไปเบิ่งนำกัน ไปกินจักหน่อยพี่น้อง
จะไปด่าข้างหน้า
เปิดภาพมาบาดนี้อยู่พี้เด้อพี่น้องเด้อ มากินก้อยกุ้งนำกันจักบาด แซ่บๆ พี่น้องอ่
ะ ข่อยเว้าอยู่นอกก็ได้แล้ว
มาเด้อ FC เด้อ เบิดสุผู้สุคน FC กินก้อยกุ้งแซ่บๆ
กินข้าว มาเด้
แกงขายหมดแล้วมื้อเช้านี่ ก็ไปตลาดเอาไปหมดแล้ว
มา มา พี่เอกมา
มาพี่
คำบ่ใหญ่หลายมื้อพุ้น
นะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ
มีทั้งไอ้พรพร้อมกินนำ
ฝากถึง FC
เออ
เว้าแน่แม่ จักก็ได้ เอาไปตอบ FC แน่ เห็นว่า มาก้อยกุ้งพี่น้อง ตักให้โลดนี่ เห็นบ่ เบิ่งเด้อ สิกินให้เบิ่ง นี่ต้องแนวนี้ ต้องกินแนวนี้ กุ้งช้อนขึ้นมาแต่หนองใหม่ๆ พี่น้อง บ่เข้า ไม่
เดี๋ยว
จ้ำแจ่วนี่พี่น้อง นี่
ไข่ครบเลย
เปียก เปียก มันเลย กินแบบนี้กินแบบนี้ นี่ ผักจะเต็มบ่วงโลด <laughs> หกใหญ่หนึ่ง
อืม ฝากถึง FC เด้อตอนนี้
ว้าวแหละ
ไอพรพากินก่อมันนี่แต่เฮาบ่ได้ห่อใส่ใบพักบ่
ก็ว้าวแหละ ก็ว้าวแหละ
บ่เป็นเพราะว่าใส่บ่วงเดี๋ยวนี้ฮะ ใส่บ่วงตักเอา
สดให้เขาเบิ่งแหน่
อืม
ไปทางไหนถึงฟ้า
บ่ว่า
ตัวปิ้งนี่เหรอ
ตั้งเวลาเธอ
อืม
ไปใช้ล่ะ ได้จังหน้าที่ล่ะ
อ่ะ ขออนุญาตพี่น้องไปเรียกน้อง
เออ
ออกไปเรียกน้อง ต้องกินแบบนี้ ทำเข่าเบิ่งโลด เดี๋ยวจะมาจ้ำแก้ว ใส่แบงน้อย
อืม
มันม่วงเนาะ
แล้วขายยังไงขนม
อืม
อืม
น้อง
ฮะฮะ กินไม่เถอะ
บ่ได้อยู่หาเงินแก่งนี่ไหนเนาะ
ก็เอาบุตรหลวงเนาะ
เออ โอ้
มันลบได้ โอเค
อืมเฮ้ย เขาก็บ่คิดว่ามันสิเป็นกล้าขายไปเลย
อืม
อืม
เดี๋ยวไม่รู้อ่ะ ระดับคนเรียนจบม.7
เนาะ แม่นเลย
ไม่ได้โกรธได้จังกันเด้อ
อืม
ไปกินข้าวตอนใดเนาะโปะเลยมา
กินปลาตาขาวอะไรฮะ กินตาขาว
ทีมลงแจง ที่แพ้วดีกว่า
ตรงนะลูก ตรงมันไปจะมันลงมานาจะมันไปสายบุ
มันนอนอยู่
ฮะ